อ่ามีนักมวยผมหลายชื่อนะตั้งแต่เริ่มต่อยมวยมาได้เก้าขวบอะ แต่ชื่อหลักๆที่ เวทีใหญ่ลุมพินี
ครับ
ราชดำเนินจะมีสองชื่อ ชื่อพลอยเสน่ห์ศักดิ์วิชา หรือว่าสบดินทร์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเป็นพักตอธงชัยครับ อ่าศึกอัศวินดำอะครับช่วงนั้น
ครับ ไปดู
น่าจะช่วงยุคพศ อัศวินดำเนี่ย อ่า พสาม
สามสี่ไหมครับ
สามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปดครับ
ครับสามเจ็ดสามแปดสามเก้าประมาณนี้ครับพศนะ แต่รุ่นรุ่นเป็นพลอยเสน่ห์นะครับ รุ่นรุ่นเลยวัยรุ่นเลย
สามสิบปีแล้ว
พศสามพศสามสิบครับกำลังรุ่งช่วงนั้น
โอ้อ๋อครับ
พอผมต่อยลุมพินีตั้งแต่ น้ำหนักผมสี่สองโลแล้วก็ ข้างข้างนอกเสร็จก็ ข้างในให้ร้อยปอนด์ผมต่อยได้ครับลุมพินี ผมไล่มาเลยตั้งแต่ ศึกเล็กยันศึกวันธงชัยครับ
ครับ
ต่อยมวย เยอะแยะรุ่น
ไปหาดูได้ใน
ดังๆครับ
YouTube นะครับ อัศวินดำ
ดังๆต่อยเยอะเหมือนกันครับก็แพ้ก็เยอะชนะก็เยอะ
<laughs>
ปะปนกันไปกีฬานักมวยครับ
ครับ
เอาในรูปแบบมวยไทยครับผม
โอเคครับ
อันที่สองครับสอง แถมสองครับ
โอเคครับ